อีหลาคำแพงมื้อเช้าพามาให้มาหน้ามาแต่เด็กแต่เดิน ล้างหน้าไปเจ้า ข่อยบ่ให้ล้างเดี๋ยวข่อยลงอาบในสา น้ำข่อยคุณเอเล่เขาก็เอิ้นน้ำมีคุณค่าตัวสีน้ำนม อาบแล้วอาบน้ำแร่แช่น้ำบวกอีหลาฮู้จักบวกบ่ บ่คือลบคูณหารเด้บ้านข่อยเป็นตองรองแต่งแดงมีน้ำเอิ้นบวก มื้อนี้มีแขกมา
ขี้
แขกบ่มีเข้าแต่ว่าเจ้าบ้านมีแต่หนวดกับเข้า พี่น้องฟังสารคาม
สองทาง
สองทางที่
สารคามก็แม่น ร้อยเอ็ดก็แม่น
ร้อยเอ็ดกันแมน
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
เจ้าเจ๊งจังเป็นคนมักโลภแต่พอใหญ่กล้วยเจ้าสิเป็นคนสู่บ้าน
ครึ่ง ลูกครึ่งลูกครึ่ง เป็นคนสุบ้านไปใส่ก็บ่เป็นหมายักเจียคันบ่เมาแฮง
พากินคนหนึ่ง ว่าหน้าแง่กูสอดตอกว่าถึงเกิน ไม่กินข้าวสวยน้ำไม้ได้ละคำแพง ข้าวสวยคนบ้านอ้ายเอิ้นข้าวสวย คนภาคกลางเอิ้นเที่ยง เนาะฝรั่งเรียกว่าลันช์ แต่ว่าเขมร บ่รู้เรื่องแต่ขนาดเคยเป็นเคยเขมร กินข้าวปลายีหลาคำแพง ข้อหมูย่าง เกาเหลา อยู่สองคนบ่กินเส้น กินได้น้ำกับผักกับหมู ข้อหมูย่าง มี ลอดช่องด้วย ฝนตกไหม เชียงหน้ามีหลังคาพอดีคำแพง ส่วนใดฝนกำลังตกลิ้นกินข้าว แล้วถือโอกาสฝนตก สิโลกงานในหนอง กำลังซักไม้เก็ดคอกไว้ ปักไม้เฮ็ดคอกสิเอา และแน่งไปไม้มื้อนี้ลงไปเฮ็ด คอกกุ้ง คอกหอยขม คอก ปลา บรรยากาศดีเด้คำแพง มาเด้อ กินข้าวน้ำบาย หัวหน้าใหญ่ วิศวกร เห็นหน้าพี่อ้ายน้อยเลยคิดพ่อคิดฮอดพี่ปีเตอร์เลยคนจะได้คือกันเป็นพี่กับน้องกันบ่วะ แซ่บ ตำบักหุ่ง กินข้าวปลา กลาง สายฝนแซ่บกว่านี้ไม่ย่างเดียว มาเด้อหล่ะเด้อ มากินของอ้าย อยากให้เวลาเห็นบรรยากาศฝนตก กินข้าวแล้ว ผู้หนึ่งสินอนเว้น ผู้หนึ่งสิลงงานน้ำ อยู่นำอ้ายบ่อึดบ่อยากอยู่ละ ว่าแต่เจ้าถือมานำ เนาะ